สวัสดีปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ดวงโชคลาภของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณพิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ วันนี้โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ คุณมีโอกาสได้ได้เงินก้อนนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อน มีโชค มีลาภนะคะ วันนี้คุณกำลังคิดเรื่องเงินอยู่นะคะ การเงินคล่องตัวนะคะ การเงินคล่องตัวมีโอกาสหมุนเงินนะคะ การเงินคล่องตัว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ คุณจะได้โชคนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็อายุของคุณแม่ของคุณให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีเขียว สีแดง แล้วก็สีขาวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สอง สี่ ห้า นะคะ สอง สี่ ห้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยนะคะ มีความสุขสวัสดีปีใหม่ค่ะ